กระโจนเข้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่เราเก็บแหวนตรงนี้เลยนะคะ เพราะตรงเนี้ยจะเป็นแหวนสองสลึง ตรงนี้มันแหวนหนึ่งบาท เพราะเอิญเราเก็บแหวนหนึ่งสลึงก่อน เพื่อจะเอาเข้าเซฟอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นประตูเข้าทางเซฟ ประมาณทุ่มห้าสิบนาทีค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะเก็บร้านพอดีนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็กำลังเก็บของเข้าร้าน แล้วก็เก็บของเข้าเซฟที่หลังบ้านนะคะ แล้วก็ตอนนั้น กำลังเก็บพระแล้วก็เก็บแหวนหนึ่งสลึง แล้วทีเนี้ยเอาพระมาวาง แล้วก็เอาแหวนหนึ่งสลึงซ้อน แล้วพอดีก็เหลือบไปเห็นเหมือนก็ลูกค้าจะเข้ามา แต่ก็ไม่เข้าแล้วก็อยู่ๆลูกค้าคนนั้นก็วิ่งเข้ามา แล้วก็พยายามจะ กระชากแหวนออกจากตัวเรา แล้วก็พยายามหลบเหวี่ยง เหวี่ยงมาตรงนี้ แล้วเขาก็ วิ่งเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กระโดดข้ามตู้เข้ามาแบบ พยายามจะเอาแหวนนะคะ เราก็เหวี่ยงตัวหลบสุดๆไปเลย แล้วทีเนี้ย เขาไม่ได้แหวน แล้วเขาก็กระชากมือเรา จนทำให้แหวนกระจัดกระจายนะคะ แล้วทีนี้เขาไม่ได้อะไรไป เขาก็เลยวิ่งไปตรงโน้น วิ่งเพื่อว่าเผื่อจะมีทองอยู่ตรงนู้น แต่เขาก็ไม่ได้อะไรไป มันมีแต่จิวเวลรี่ค่ะ ด้านนู้นจะเป็นพระอ่าจิวเวลรี่ แล้วเขาก็ฉกไปสองสององค์ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปทิ้งไว้ประมาณตรงหน้าวัดสัน ทิ้งไว้พนักงานก็เก็บเอามาคืน เพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่มีมูลค่าค่ะ มันเป็นแค่จิวเวลรี่ประมาณนั้นนะคะ เขาก็สกัดจับอยู่นะคะ แต่ว่า รู้รูปพรรณสันฐานคนร้ายว่าขับมอเตอร์ไซค์ซูโม่เอ็กซ์สีส้มนำมาจอดไว้ที่ตรงประตูทางเข้าฝั่งสองตรงที่หน้าชาบูชิตรงนี้ค่ะ แล้วก็จอดไว้แล้วก็เข้ามาดูลาดราวสักพักหนึ่งแล้วก็ก่อเหตุเลย ถามว่าคุ้นไหมก็ไม่คุ้นนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่า ถ้าไม่เหมือนไลน์แมนก็เหมือนลูกค้าที่เคยเข้ามาที่ร้านนะคะเพราะเหมือนว่าจะรู้จักว่าแหวนตรงไหนที่มีมูลค่าสูง
โชคดีนะ
โชคดีที่ไม่ได้อะไรไปเลยค่ะ